สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ วัณโรคหอบปอดบ่ดีปอดทะลุแบบย่างไปแค่ยี่สิบสามสิบเมตรนี่ก็หอบแฮกๆแล้วนะครับอันนี้คืออาการเกี่ยวกับวัณโรคลงไปถึงปอดเกี่ยวกับปอดน้ำนะครับจากประสบการณ์คนที่เป็นวัณโรคนะพี่น้องนะเพิ่นอยากให้มานำมาบอกพี่น้องเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับเพิ่นอาการของเพิ่นนี่ย่างแค่สิบยี่สิบเมตรนี่ไปบ่ได้นะพี่น้องแล้วก็ เวลาอ้วกเวลานี่อ้วกเป็นเลือดเลยนะครับอันนี้เพิ่นอยากให้นำมาแค่ให้พี่น้องได้รับรู้แล้วก็นำไปแก้ทุกมื้อนี่เพิ่นก็ยังแข็งแรงอยู่แข็งแรงด้วยสมุนไพรที่อีสานบ่เจ้าสิแนะสินำตอนนี้นะครับมันแม่นสมุนไพรอีหยังทำจังใดกินจังใด ไปเบิ่งกันเด้ในป่านี่แหละ <laughs> มา มนเขาป่าพาไปหาสมุนไพร เนี่ยพี่น้องนี่คือหมากของมันนะครับหมากของมะกำตาหนูนะนะพี่น้องนะเนี่ยแต่ว่าเม็ดมันกินบ่ได้นะพี่น้องเม็ดมันพิษร้ายแรงยาเข้าใกล้ยาแตะยาต้องมันนะครับนี่คือมะระขี้นกนะครับเอ้ยไอ้มะกำตาหนูนะครับ ใบมัน เอ้ยเนี่ยใบมันเป็นอย่างซี่นะครับเนี่ยบ่มีหนามนะครับเป็นเถาเป็นเครือซื่อๆนะครับอันนี้บ่มีหนามนี่คือเถา มะกำตาหนูแล้วเสียวส่วนใดของมันวะตินะครับหมากมันอย่าไปแตะนะพี่น้องห้ามกินโดยเด็ดขาดนะครับนี่เครือมันก็สิเป็นจังซี่นะครับเขาเสียวเครือแล้วก็หากนะครับหรือว่าถ้าบ่อยากเอาหากก็เอาแต่ลำเครือมันก็ได้นะครับนี่นะนี่นะพี่น้องเครือมันหมากมันใบมันนะครับ เขาก็สิดึงเอาเลย ดึงเอาเครือมันนั่นนะ ดึงเอา เอาเครือแกนะพี่น้องเครือแกออกดำๆนะครับจังซี่นะครับ หมากมันนี่เขาเอาทิ่มเลยห้ามโดยเด็ดขาด ใบมันมันก็บ่เอานะพี่น้องเอาแต่เครือมันอย่างเดียวนะครับเอาเครือมันอย่างเดียวเลยนะครับ ดึง โอ้โอ้มันสูง <laughs> ดึงเอาเลย นี่เบิ้งกกมันเด้อพี่น้องเด้อโคนมันเนี่ยก็สิเป็น เครือมัน กกมันน่ะนะก็สิใหญ่ประมาณนี้แหละนะครับเนี่ยนะครับโอ้เดี๋ยวสิขุดหากมันให้เบิ้งขุดเอาเลยหากมันนะครับแต่ว่าคิดดินแข็งคักยังวะ <laughs> เดี๋ยวสิให้ พอให้เบิ้งหากแค่นั้นนะครับเพราะว่าดินแข็งคักยังวะยังซี่แหละหากมันนะครับก็หากไม่ธรรมดานะครับเดี๋ยวสิดึง ดึงให้เบิ้งเลยดึงเอาเด้อ <laughs> มันเป็นเครือนั่นนะดึงเลยนี่ <laughs> โอ้ การเอาไปต้มเฮาสิเอาแต่เถาก็ได้นะพี่น้องเถาแบบนี้นะเครือมันนะนะหรือรวมฮากก็ได้หรือว่าปล่อยไว้ให้มันเกิดก็ได้เฮาเอาแค่เถามาตากแห้งตากแห้งนะครับแล้วก็ไปต้มน้ำประมาณนี้นะพี่น้องประมาณนี้นะครับประมาณบ่ถึงขีดดอกบ่ถึงครึ่งครึ่งขีดดอกนะครับเก่าใส่น้ำประมาณจากสองลิตรถึงสองลิตรครึ่งเฮาสามารถ ต้มหลายกรอกใส่ภาชนะอย่างบรรจุแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ได้นะครับการกิน ให้กินตอนใดก็ได้ก่อนหรือหลังอาหารก็ได้ก็ได้นะพี่น้องหรือเฮาสิจิบเป็นตลอดตลอดตลอดมื้อก็ได้แบบจิบไปเรื่อยๆนั่นนะนะครับอันนี้ทุกอย่างตามที่ว่ามานั่นอาการดีขึ้นนะครับตามที่ผู้ที่มีประสบการณ์อยากให้มาแชร์อยากมาให้มาบอกพี่น้องนะครับอันนี้เพิ่นดีอีหลีเตือนความจำอีกทีเขาเอาแต่เครือหรือรากนะพี่น้องใบไม่ต้องเม็ดมันอย่าไปแตะนะครับอันตรายเม็ดมันอย่าแตะมะกำตาหนูหาง่ายน้ำทงให้ทงนาบ้านเฮาไผเป็นวัณโรคหอบอ้วกเป็นเลือดแล้วก็ปอดบ่ดีก็ ลองหามาทำเบิงนะพี่น้องนะอันนี้สมุนไพรบ้านเฮาประสบการณ์เพิ่นหายได้นะครับผู้ใดรู้จักผู้ใดเป็นก็นำไปบอกเพิ่นแน่นะนะครับเพราะว่าเพื่อเป็นวิทยาทานเพื่อเป็นบุญทางใจเท่านั้นเองนะครับสวัสดีครับ